สนับสนุนความหลอนโดย Print to Digital ศูนย์บริการล้างอัดรูปโดยช่างมืออาชีพ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวต่อจากนี้นะครับชื่อเรื่องว่าเธออยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นเรื่องราวที่พี่ท่านหนึ่งแล้วกันปัจจุบันนี้ท่านอายุห้าสิบสองปีแล้วครับ ก็ส่งเรื่องนี้มานะครับ มันเป็นเรื่องในสมัยอดีตเลยต้องย้อนไปสามสิบกว่าปีก่อนนะครับ ในสมัยนั้นนะครับที่รู้ดีก็คือมัน ตัวผมเองก็ทันนะเป็นคนยุคเก้าสิบนะครับ ในสมัยที่เรายังใช้ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญกันอยู่ในสมัยที่เรายังต้องใช้จดหมายกันอยู่ก็ยังมีอยู่ครับในสมัยนั้นยังมีอยู่ครับ มันย้อนไปตอนนั้นนะครับตัวของพี่เชษฐ์ กับโจ้ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ได้เข้ามาทำงานเป็นช่างทองเพราะว่าที่เมืองกาญที่ โคราช รวมถึงที่พิจิตรบ้านผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ มีเครือข่ายในการที่แบบมีพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ แล้วก็ไปเป็นช่างทองซะเยอะครับ จังหวัดกาญจนบุรีก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นช่างทองเยอะเลยครับ หนึ่งในนั้นก็มีเชษฐ์กับโจ้ เชษฐ์กับโจ้เนี่ยด้วยความสนิทนะครับบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน รุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็จับใบดำใบแดงได้ใบดำเหมือนกันอีก นะครับก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นอย่างนั้น สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยฮะเข้ามาเผชิญชีวิตในกทมในการที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ นะแล้วก็มาได้มาเป็นช่างทองครับณตอนนั้นก็เข้ามาสมัครบรรดาคนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ทำมาก่อนแล้ว นะเขาก็พาไปฝากให้พูดง่ายครับก็ได้มาทำงานกัน คราวนี้พอได้มาทำงานเนี่ยก็ต้องหาห้องเช่าห้องพัก เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยเขาไม่มีห้องพักให้ครับเราต้องไปหาเอง นะได้งานแล้วต้องมีค่าห้องพักด้วยนะ ตอนนั้นนะพี่เชษฐ์เล่าให้ผมฟังว่าเขาก็ไปหาห้องสามสิบปีก่อนนะ ราคาเนี่ยพันนิดๆนะไอ้ที่มันพันนิดๆอ่ะเพราะว่าเขารวมค่าน้ำค่าไฟไปด้วยในสมัยนั้นนะครับก็คือเสียเท่านี้มึงจะใช้ไฟเท่าไหร่ก็ได้หรือมึงจะใช้น้ำเท่าไหร่ก็ได้ก็เสียเท่านี้เลยนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับมันไม่มีอะไรต้องใช้อ่ะ มันมีแค่พัดลมตัวเดียวนะครับแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ไม่มีครับ เป็นเด็กที่เข้ามาในต่างจังหวัดนะครับก็อายุยี่สิบกว่าๆนะครับคัดทหารเสร็จแล้วแล้วก็เข้ามาทำงานกัน เข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งมีแค่สองชั้น ชั้นละเจ็ดห้อง นะพี่โจกับ เชษเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในชั้นสองนั่นแหละครับ และสิ่งที่ตัวของโจ้เนี่ยทำเป็นประจำในตอนที่เขานะครับอยู่ในห้องนั้นก็คือ เขาจะมีแฟนอยู่ที่เมืองกาญ อ่าโจ้เนี่ยเหมือนจากแฟนมาเข้ามาทำงานในเมืองหลวงแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าเดี๋ยวยังไงพี่มีเงินมีทองกลับไปนะพี่จะไปขอน้องนะมันอาจจะดูน้ำเน่าฮะในสมัยนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ใช้วิธีการเขียนจดหมายบ้างโทรศัพท์บ้างครับ เพราะการโทรศัพท์สมัยนั้นน่ะ ตัวของพิเชษบอกว่าคุณเนตรทางหอเนี่ยทางอพาร์ตเมนต์เนี่ยคิดนาทีละสิบสองบาทเลยนะ ถ้าใช้โทรศัพท์เนี่ยภายในตึกเนี่ยนาทีละสิบสองบาท มันก็เลยจำเป็นเนี่ยออกไปโทรที่ตู้โทรศัพท์ นะครับ เลยจากห้องพักสองชั้นที่เขาอยู่เนี่ย มันจะเป็นโค้งถนนนะถนนใหญ่ แล้วก็มีตู้โทรศัพท์ตั้งอยู่ตู้หนึ่ง ตู้ตู้นี้เนี่ยโหแบบคนใช้บริการเยอะมาก แล้วเจ้าโจ้เนี่ยมันมีแฟนอยู่เมืองกาญนะครับทุกคืนเนี่ยมันจะต้องโทรหาแฟนมัน มันก็เลือกเวลาเนี่ยนะครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนซาแล้วจะลงไปแล้วก็ไปไปโทรศัพท์หาแฟนประมาณนี้ เชษเองเนี่ยก็บอกว่าเออมึงไปโทรเหอะนะก็แลกตังเหรียญมาก็ไปหยอดเหรียญก็โทรศัพท์หาแฟน และมันทำอย่างเงี้ยเป็นประจำ แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือตู้โทรศัพท์ตู้เนี้ย พอหลังสองทุ่มไปแล้วเนี่ยไม่มีใครไปเข้าตู้โทรศัพท์เลย แต่ตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหคึกคักมากถึงขนาดต่อคิวอะ ต่อคิวแลกเหรียญต่อคิวรอคุยโทรศัพท์ในตู้เนี่ย ไปหลังสองทุ่มแล้วนะไม่มีใครเลยครับ พอเจ้าเชษกับพี่โจ้เนี่ยนะครับกลับมาถึงห้องเนี่ย พี่เชษก็ซักผ้า อ่าเป็นระเบียงนะซักผ้าก็ตาก แล้วก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าโจ้เนี่ยนะครับสี่ห้าทุ่มเนี่ยมันเดินลงไปแล้ว นะเดินลงไปแล้วก็เห็นแล้วอยู่ชั้นสองมองเห็นแล้วเพื่อนเนี่ยไปที่ตู้โทรศัพท์ นะครับมันก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆครับ ก็ดึกๆก็ไปโทรหาแฟนมันนะเพราะว่าที่แฟนมันที่เมืองกาญนะเขามีเบอร์บ้านเนี่ย โทรกลับไปพอเหรียญหมดมันก็กลับห้องมาเป็นอย่างนี้เป็นประจำ ทุกๆครั้งที่มาพี่เชษก็จะหลับแหละ เพราะมันไปโทรเนี่ยห้าทุ่มกว่าจะกว่าจะมาอีกทีเนี่ยเกือบเที่ยงคืนทุกวันเลยเป็นอย่างนี้ทุกวัน กลับมา แต่วันนั้นน่ะไอ้เจ้าโจ้มันกลับมา มันร้องไห้ มันก็ปลุกเชษเชษ กูมีเรื่องจะบอกมึงวะ กูเลิกกับไอ้โบแล้วนะ เอ้าเป็นไรวะ ก็มันบอกว่ามันไม่อยากรอกูแล้วน่าจะรอนานแหละ กูเข้ามาทำงานเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยกูสงสัยแล้วแหละหลังๆอ่ะมันคุยกับกูแป๊บเดียวมันก็วางสายแล้ว น่าจะมีสายเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยกูเลิกกับไอ้โบแล้วนะ เชษไอ้โจ้มก็ร้องไห้ใหญ่เลยเชษก็บอกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนเออ มึงก็ต้องนึกนะว่ามึงอะเข้ามาทำงานแล้วน้องอะเขาเรียนหนังสือมึงลองนึกภาพดูดิ เขาก็ต้องเจอคนเยอะแยะมากมาย มึงก็ทำใจเถอะเดี๋ยวมึงมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวมึงก็มีแฟน มึงเห็นไหมมึงเข้าไปในบริษัทน่ะมีสาวๆสวยเยอะเลยมึงทำใจไว้เถอะ เออ ร้องไห้ไปด้วยหลับน้ำตาไหลพรากเลยร้องไห้ไปณขณะนั้นก็ทำงานอย่างเงี้ยเป็นประจำ แต่ตัวไอ้โจ้เนี่ยมันก็จะพยายามแลกเหรียญ นะครับไปโทรไปง้อแฟนอะนะประมาณแบบแบบเหมือนคนที่แบบว่าอินกับความรักมันเป็นรักครั้งแรกของมันนะฮะ ก็โทรไปเชษมันก็จะเตือนประจำว่าเฮ้ยไม่ต้องโทรไปหรอก เขาไม่อยากรับก็ไม่ต้องไปไปตื้อเขาที่มึงก็มีฟอร์มเลยที่อะไรประมาณนั้น จนมันโทรไปแล้วมันก็กลับมามันก็ร้องไห้อีกแล้วโทรไปกลับมามันก็ร้องไห้แล้ว จนสามวันผ่านไปมันก็บอก กูไม่โทรไปแล้ววะ กูแน่ใจแล้วว่าเขาไม่ ไม่รักกูแล้วเออ มึงทำใจเถอะ นะครับอ่ะโอเควันนั้นก็ผ่านไป ผ่านไปได้สามวันไอ้โจ้โทรอีกแล้ว ครับลงไปตู้โทรศัพท์นะครับ แต่ครั้งนี้ของการโทรของเจ้าโจ้ ตู้โทรศัพท์เนี่ย ยืนอยู่ชั้นสองเนี่ยมันมองไปเห็นครับ วันนั้นตัวของพิเชษก็ตากผ้าอยู่ เอาผ้ามาซักใส่กระมัง ใส่แฟบใส่อะไรไปก็ตาก ตากเสร็จอะไรเสร็จก็ไปยืนมองเพื่อนอะตรงระเบียงครับว่าเฮ้ย โจ้มันบอกว่าไม่โทรไม่โทรมันยังโทรอีกเว้ย แต่สังเกตไปนิดหนึ่งบริเวณตู้โทรศัพท์ครับมันมีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ แต่ไอ้บริเวณข้างๆเสาไฟฟ้าน่ะ มันเห็นเป็นคนยืนอยู่ แล้วคนที่ยืนอยู่เนี่ยใส่ชุดนอน นะครับใส่ชุดนอนคลุมอ่ะ อ่าชุดนอนสีฟ้าฟ้า สีหม่นหม่นหน่อย มันก็มองไปนึกภาพตามนะเจ้าโจ้เนี่ยมันอยู่ในตู้โทรศัพท์แล้วก็พยายามคุยอะไรมันก็ขามก็แกว่งไปแกว่งมาในตู้ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าคั่นแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ ยืนนิ่งๆเลย นะครับยืนนิ่งๆพักเดียวตัวของพี่เชษก็มองเฮ้ย ทำไมน้องเขาไม่ขยับตัวเลยวะ หรือว่าเขาจะรอนานวะไอ้โจ้มันคุยนานแน่เลยน้องเขารอนานแน่เลย ก็พยายามจะแบบถ้าตะโกนเรียกเนี่ยมันก็ไกลอาจจะไม่ได้ยินมันอยู่ในตู้ใช่ไหมครับ พี่เชษก็ตัดสินใจ เดินออกมาล้างไม้ล้างมือเสร็จสับเรียบร้อยก็เดินลงมาจาก ชั้นสองนะครับเดินลงมา เดินลงมาก็ดิ่งไปที่ตู้โทรศัพท์นะฮะ ก็มองไปบอกเอ้ย น้องเขากลับแล้วแน่เลยเขารอนานแน่เลยก็เปิดประตูตู้โทรศัพท์ไปโจ้งก็ยังคุยอะไรของมันนั่นนะฮะ พักเดียวตัวของพี่เชษก็กวักมือเรียกพี่โจ้ไอ้โจ้ พอได้แล้ว คนเขารอตั้งนานแล้วมึงอะ โจ้บอกว่าอะไรมึงวะกูไม่เห็นมีใครรอเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงเขารอตรงเนี้ยเขารอนานเลยนะ กูไม่เห็นจริงๆนะเว้ยไอ้กูเห็นจริงๆผู้หญิงเนี่ยเขารอนานแล้วเขารอมึงโทรศัพท์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงโทรมองซ้ายมองขวานะเวลามีคนมารอต่อคิวมึงอ่ะ เออเกรงใจเขาบ้างตู้มีตู้เดียว นะตัวพี่เชษก็บ่นอุบเลย นะครับบ่นอุบเลย สักพักพี่เชษก็เดินกลับมานะครับเดินกลับมา ก็เห็นน้องผู้หญิงคนนี้ นะครับใส่ใส่ชุดคลุมชุดนอนนั่นแหละแต่มันเป็นแบบคลุมยาวอะ เดินสวนมา แล้วน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็ยิ้มให้ เขายิ้มให้ พี่เชษก็บอกว่าอ๋อน้องครับ ผมพี่ขอโทษแทนแทนเพื่อนด้วยนะเพื่อนมันคุยนานนะ ผมไปบอกมันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปรอได้เลยนะ นะ ผู้หญิงคนนี้ก็เดินผ่านไปครับ พักใหญ่ๆโจ้มก็มา มา พี่เชษก็บอกว่าไอ้โจ้มึงอย่าโทรนานเมื่อกี้เนี่ยมึงเห็นไหมมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขารอตั้งนานแล้วมันดึกดื่นขนาดนี้เขาน่าจะมีเหตุจำเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพ่อเขาไม่สบายแม่เขาป่วยนะเขาอยากจะโทรศัพท์หรือเปล่ามึงไปคุยนานทีหลังอย่าคุยนานนะบ่นใหญ่เลยครับ โจ้บอกว่ากูไม่เห็นเห็นมีใครมาต่อคิวเลย เฮ้ย ก็เขารอมึงอยู่ไม่เห็นวะกูไม่เห็นก็เถียงกันในวันนั้นครับ หลังจากเถียงกันผ่านไปอีกวันหนึ่ง มันก็มาคุยอีกแล้วโจบอกเฮ้ยตอนเนี้ยไอ้โบมันกลับมาคุยกูแล้วนะเว้ย สงสัยอ่ะมันมันก็ยังมีใจกับกูประมาณเนี้ยก็คุยบอกเออ มีใจก็มีใจเอ้ามึงอยากคุยก็คุยไปนะครับ ผ่านไปอีกวันหนึ่ง เหมือนเดิมไปโทรศัพท์โทรศัพท์เหมือนเดิมครับก็คุยนั่นคุยนี่ พี่เชษก็มอง เฮ้ย มีผู้หญิงคนนั้นยืนอีกแล้ว ก็นึกในใจว่าเฮ้ย ครั้งนี้ไม่ได้แล้วนะน้องเขารอจนนานเขากลับมาที่หอแล้วเขากลับไปอีกทีหรือเปล่า พี่เชษก็รีบใส่เสื้อนะร้อนเนี่ยถอดเสื้อก็ใส่เสื้อลงมาเดินตึ๊บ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 ไป นะครับ ก็ไปบอกโจ้ ไอ้โจ้มึงพอได้แล้ว ไอ้ห่ามีคนรอเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ โจ้ก็มองบอกเอ้ยมีคนรอจริงว่ะ เออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะโบเดี๋ยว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 พรุ่งนี้คุยกัน อ่ะก็วางสายไปครับ สักพักหนึ่งอ่ะพี่เชษก็ดึงตัวโจ้ออกมาจากตู้โทรศัพท์ เชษก็บอกว่าน้องครับเพื่อนพี่โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับน้องเข้าไปโทรได้เลยครับ นะนึกภาพบรรยากาศกับตู้โทรศัพท์ มันจะมีไฟเหลืองๆหลีๆอยู่ดวงเดียวครับบรรยากาศรอบนอกเนี่ยมืดหมด นะมีแค่ไฟตู้โทรศัพท์อะเหลืองๆอะนวลๆอยู่ในตู้ถ้าเกิดเข้าไปในตู้เนี่ยจะเห็นแบบเป็นลางๆครับ น้องคนนี้ยืนนิ่งเลย สักพักหนึ่งสองคนเนี่ยก็เดินกลับมาพี่เชษก็ขึ้นไปบนตึก แล้วก็มองลงไป แล้วก็นึกในใจว่าเออสงสัยน้องเขาเข้าตู้โทรศัพท์ไปแล้ว น้องก็ คุยโทรศัพท์ อ่ะเห็นแล้วไกลนะระยะเนี่ยไกล พักเดียวครับ เชื่อไหมครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่พี่เชษบอกว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันมีเสียงร้องไห้มาจากตู้โทรศัพท์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคือตะโกนเรียกเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ยินนะแล้วตู้โทรศัพท์มันก็มิดชิดนะแม้ข้างล่างมันจะเปิดโล่งๆนะ มันได้ยินเสียงเหมือนคุยอะไรบางอย่างแล้วมีเสียงร้องไห้มาจากในตู้โทรศัพท์สะอึกสะอื้น ไม่น่าทำกับกูเลยกูสารักมึงมึงไม่น่าทำกับกูเลยไม่น่าทำกับกูเลยเสียงร้องไห้ ประกอบกับบรรยากาศมันเงียบมาก นะครับ พี่เชษบอกว่า เฮ้ย เขาต้องคุยดังขนาดไหนวะถึงขนาดเราได้ยินเนี่ย ปกติแล้วต่อให้ตะโกนเนี่ยก็แทบไม่ได้ยินแต่ทำไมเสียงมันร้องไห้โหยหวนขนาดนี้วะ นะครับ พักเดียว โจ้บอกว่าเอ้ย มันแปลกว่าทำไมมันได้ยินวะ ก็มายืนแอบมองกัน น้องคนนี้คุยโทรศัพท์นะในตู้นะครับ คุณคุณ คุยแล้วดูจากอาการแล้วน้องอะร้องไห้ นะครับร้องไห้หนักมากเลย พักเดียวครับน้องออกจากตู้โทรศัพท์มาแอบมองนะข้างบนแอบมอง เดินเดินออกมา แล้วก็มาหยุด สักพักก็เงยหน้ามามอง ที่ห้องของของสองคนเนี่ยสองคนก็หลบกูดเลยนะครับพอหลบปุ๊บ ก็เงยหน้าขึ้นเลยมองใหม่ ไอ้น้องผู้หญิงคนนี้ก็ยังเงยหน้ามามองสองคนนี้อยู่ นะ และสักพักน้องคนนี้ก็ตะโกนออกมาว่า พี่คะ ช่วยหนูด้วย พี่คะ ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บพี่แล้วน้องก็กุมท้องพอมันกุมท้องไปมันก็ไปนั่งยองๆแล้วก็บิดตัวงอเลย พอบิดตัวงอปุ๊บมันส่ายหัวเหมือนคนเจ็บปวดมากอะบิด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 อย่างเงี้ย เชษบอกว่าน้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยก็ลงมากับโจ ไอ้โจเนี่ย มันเอะใจอะไรบางอย่างมันก็ดึงมือเชษไว้ ไอ้เชษ กูว่าแปลกๆนะอะไรของมึงน้องเขาเจ็บนะมึงลงไปลงไปลงไปเฮ้ยกูว่าแปลกๆว่ะ แปลกอะไรของมึงวะ มึงไม่รู้สึกเหรอ น้องก็ใส่ชุดนี้มาหลายวันแล้วนะมึง เอ้ย บ้าชุดนอนก็เหมือนกันหมดละสลัดมือครับรีบลงไป อ่ะรีบลงไปครับก็ลงไปโจก็เดินแบบลับๆล่อๆประมาณว่า มันใช่ปะวะ นะครับเปิดประตูออกไปปุ๊บ ไม่เห็นน้องเขาแล้วครับ ไม่เห็นน้องเขาแล้ว ก็นึกในใจว่าเฮ้ยสงสัยเขา เขาเข้าห้องไปแล้วเขาเจ็บมากหรือเปล่าเขาเข้าห้องไปแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ยืน โจบอกว่าไอ้เชษกูว่าแปลกๆว่ะ อะไรของมึงวะแปลกๆคนเขาเจ็บมึงก็ลงมาช่วยเขาดิเนี่ยก็พูดประมาณนั้นนะครับก็เดินขึ้นมา พอเดินขึ้นมาครับก็คุยกันเถียงกันอย่างนี้นะครับขึ้นมาชั้นสองก็เข้าห้อง เชษก็บอกว่าสงสารน้องเขาว่า กูว่าเขาเจ็บมากนะตอนที่เขา ก้มตัวลงไปเนี่ยกูว่าเขาเจ็บมากเลยว่ะ แต่กูว่า มันไม่ใช่ภาพจริงว่ะ ทำไมมันน้องก็ดูแปลกๆดูน่ากลัวยังไงบอกไม่ถูกว่ะ มึงก็คิดมาก เออคิดมากไปเปล่ามึงอ่ะคุยเถียงกันไปเถียงกันมาในระหว่างที่เถียง ปึ้งปึ้งปึ้ง เงียบ โจบอก กูบอกแล้ว เสียงอะไรวะห้องเราเปล่าวะ ปึ้งปึ้งปึ้ง พี่คะ พี่ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บมากเลยพี่ พี่ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บมากเลยพี่แล้วก็มีเสียงมือเนี่ยลูดกับประตูอะกึดลงมาและในช่องเล็กๆที่มันมองรอดผ่านได้นะครับ เห็นเป็นอะไรบางอย่างกำลังกึกกักกึกกักกึกกักอยู่บริเวณหน้าห้อง สองคนเนี่ยพี่เชษก็ลุกขึ้นมา และบอกเฮ้ยสงสัยน้องเขามาขอความช่วยเหลือว่า โจ้ดึงมือโจ้บอกไอ้เชษ กูว่าไม่ใช่เอ้ยบ้าบอเปิดประตูพางออกมา สิ่งที่เห็นนะครับ เห็นเป็นน้องผู้หญิงคนนี้ นั่งยองๆแล้วก็ตัวเนี่ยก้มแล้วก็ส่ายหัวไปส่ายหัวมามานปานปานปานเป็นหนึ่งว่าตัวเองกำลังเจ็บอะนะครับกำลังเจ็บมากๆครับ เชษก็ น้องครับ เอ่อให้พี่เรียกรถโรงพยาบาลไหมเดี๋ยวพี่ลงไปโทรตู้โทรศัพท์ข้างล่าง เจ็บพี่เจ็บหนูเจ็บมากเลยพี่เจ็บมากเลยหนูอยู่ตรงนั้นน่ะหนูเจ็บมากเลยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนน้อง สักพักน้องหยุด ไอ้โจ้เนี่ยมันถอยกูดลงไปแล้วนะ ไปติดข้างฝาแล้วแต่พี่เชษเนี่ยยังยืนคุยอยู่ สักพักน้องคนนี้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมานะฮะพอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นเชื่อไหมครับ คางมันหลุด คางเนี่ย มันหลุดลงมาปากเนี่ยมันอ้ากว้างแล้วมันหลุดลงมาแง็ก แล้วมันมีเสียงพร้อมกับลิ้นที่มันกระดกอยู่อะจิ๊กจิ๊กจิ๊กเออเจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บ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 พี่เชษถอยหลังกูดไอ้โจ้สลัดไอ้ไอ้เชษปิดประตูปิดประตูผีหลอกไอ้เชษปิดประตู เชษมันยืนอึ้งแล้วมันก็มอง นึกภาพตามว่าคางเนี่ยมันหลุดลงมานะครับมาจ่อที่ลิ้นปี่และไอ้ปากบนกับลิ้นเนี่ยที่มันยังคาอยู่เนี่ยมันกระดก พักเดียวหน้าน้องเขาเปลี่ยน จากหน้าปกติกลายเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่ง หน้ามันเละ บุบไปข้างหนึ่งท้องนี่ครับมีเลือดไหลลงมาเหมือนประมาณเหมือนน้องฉี่อ่ะให้นิยามอย่างนั้นไหลโจ๊กลงมาแล้วก็นั่งบิด เชษปิดประตูปึ้ง เฮ้ย อะไรวะ โจ้บอกกูบอกมึงแล้วไอ้เชษ กูว่าแปลกๆคนอะไรจะใส่ชุดนอนทุกวันวะแล้วกูไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วมึงเห็นทุกวัน ปึ้ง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 พี่ขาเจ็บพี่ขาช่วยหนูด้วยหนูอยู่ตรงนั้นพี่ขาเจ็บพี่ช่วยหนูด้วยหนูอยู่ตรงนั้น สองคนเนี่ยกอดกันกลมอยู่ตรงนั้นแล้วบอกว่าน้อง พี่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วน้อง เสียง ขูดประตูกึกกึด กึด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  จนสองคนเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าแบบ เฮ้ย มันอะไรวะ นะครับ กอดกันอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็กลัวมากสวดมนต์สวดผิดสวดถูกนึกทุกอย่างพระรูปไหนนึกหมดพระเกจิดังๆนึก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 สวดมนต์ จนเสียงเนี่ยมันหายไป นะครับแล้วก็โล่งใจมากโจบอกว่ากูบอกแล้วไงกูว่าแปลกๆแล้วไงเชษบอกว่ามันมันมันเหมือนคนขนาดนี้วะเฮ้ยนี่เราเจอผีเหรอวะ นะครับ เช้าขึ้นมาโอ้โหไม่ได้หลับได้นอนครับก็อาบน้ำแต่งตัวค่อยๆเปิดประตู เหมือนแบบกลัวระแวงเปิดประตูเอ๊ะออกมา ออกไปทำงาน นะฮะตามแบบฉบับเขานะครับก็ออกต่อรถไปแล้วก็ไปต่อรถมงรถเมล์ก็ไปพักไปทำงานนะครับ ขากลับ นะคิดในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราเดินกลับดีกว่าวะ ปกติแล้วเนี่ยเรานั่งวินมาไม่เคยเดินเข้ามาในซอยเลยเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราลองเดินกลับสิ ก็เดินกันมาสองคนครับเดินเดินเดินมาเรื่อยๆก็พยายามมองว่าเอ๊ะไอ้สิ่งที่เราเดินมาเนี่ย นะครับไอ้ตรงหัวมุมเนี่ยนะปกติไม่เคยสังเกตครับเพราะว่านั่งวินมาใช่ไหมฮะเขาก็ไปส่งหน้าหอก็เดินขึ้นไปเลยแต่วันนี้เราเดินมาเราสังเกตครับ ไอ้ช่วงโค้งอ่ะมันมีไอ้ตัวกั้นใช่ไหมครับ และไอ้ตัวกั้นเนี่ย มันแบะออกก็คือแบบมันเหมือนโดนร่องรอยของการชนหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย มันจะล้มแล้วมันแบะออกไป และไอ้บริเวณไอ้ตรงฟุตบาทตรงนั้นนะมันมีริ้วรอยของการถลอกปอกเปิกแบบเหมือนปูนเนี่ยมันแตกไปเสี่ยงหนึ่ง ก็มานึกในใจว่าเอ๊ะ มันเหมือนรถชนเลยว่ะ เออมึงว่าไหมเออเหมือนว่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมึงรีบเดินดีกว่าวะเดี๋ยวกูว่าแม่ง ลงมาโทรศัพท์เนี่ยมึงเจอผีอีกแน่ๆเลยไอ้โจ้มึงลงมาโทรนะมึงจะได้เจอน้องเขาอีก บอกบ้าแล้วกูไม่โทรแล้วปล่อยมันเถอะอีโบอ่ะกูไม่ไปง้อมันแล้วกูขึ้นห้องดีกว่า ก็เดิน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 ขึ้นไปครับ ขึ้นไป และเชื่อไหม ทุกคืน จะเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ ไปรอโทรศัพท์ตรงนั้น และก็จะเข้าไปในตู้โทรศัพท์ไปคุยทุกสิ่งทุกอย่าง และหลังจากคุยเสร็จน้องคนนี้ก็จะมาหยุดตรงนั้นแล้วก็มองขึ้นมา เชื่อไหมว่าสองคนนี้กลัวมากเลยนะ ไม่กล้าลงไปโทรศัพท์ไม่กล้าไปไหนทั้งสิ้นหลังจากหกโมงไปแล้วไม่ลงอีกเลย นะครับ จนเห็นแบบเนี้ย เป็นประจำอ่ะ นะวันหนึ่งครับคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ก็คือร้านขายของชำ บริเวณนั้นก็จะมีร้านขายของชำนะครับก็เป็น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 คุณลุงอ่ะคุณลุงคุณป้านะขายของชำอยู่ ก่อนจะขึ้นตึกไปก็เลยถามว่าคุณลุงครับ เออผมเจอผีครับคุณลุง ผีอะไรไอ้หนุ่ม กับผีตรงตู้โทรศัพท์ฮะ เอ็งยังเห็นอีกเหรอวะ ใช่ครับเขาใส่ชุดนอนสีฟ้าฟ้า เออ ก็อีนางฟ้าไง เขาไม่รู้หรอกมันชื่ออะไรอะแต่มันใส่ชุดนอนสีฟ้าเขาก็เลยเรียกมันอีฟ้า แล้วยังไงครับลุง กับ เอ็งเห็นรอยไหม รอยเนี่ยตรงไอ้ที่ที่กั้นน่ะ รถน่ะมันเลี้ยวโค้งแล้วมันแหกเข้ามา ตู้โทรทงโทรศัพท์เนี่ยมันไปหมดเลย หมายถึงยังไงครับลุง กับน้องคนเนี้ยเขาโทรศัพท์อยู่แล้วรถน่ะมันขับมาเร็วแล้วมันแหกโค้งพุ่งเข้าตู้โทรศัพท์ น้องก็เสียในตู้โทรศัพท์เลย แล้วน้องอ่ะใส่ชุดนอนสีฟ้าชุดนั้นน่ะ เขาเนี่ยกำลังโทรหาแฟนเขานะและตอนที่เขาตายคนที่ไปชันสูตรศพหรือไปดูศพเนี่ยเชื่อไหมว่าคราบน้ำตายัง เปอะแก้มหมดเลย ตอนที่เสียไม่รู้ว่าเสียเพราะบาดเจ็บหรือว่าคุยโทรศัพท์แล้วแบบ ประมาณว่าแบบกำลังผิดหวังอยู่ประมาณนี้นะครับ มันเป็นเรื่องดังเลยตรงเนี้ยแล้วตู้โทรศัพท์เนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนให้ใหม่ เองเห็นรอยฟุตบาทตรงนั้นนะที่มันแตกอะ รถนะมันเข้าโค้งแล้วมันพุ่งเข้ามาชนตู้โทรศัพท์ โอ้โห ผมก็ว่าแล้วทำไมน้องเขามารอโทรศัพท์ตรงนั้นเป็นประจำ เขายังยึดติดเหรอครับลุงเออ ให้พระมาทำพิธีหลายรอบแล้วก็ยังมีคนเห็นอยู่ และเองเห็นไหมร้านค้าเนี่ย หลังหกโมงไม่มีใครมาซื้อเลยเองข้าต้องปิดร้านเนี่ยเพราะว่าขายใครไม่ได้ไม่ค่อยมีใครลงมาผมก็ว่าแล้วทำไมโทรศัพท์ตู้นี้ไม่ค่อยมีใครไปโทรเลยผมเห็นตู้อื่นเนี่ยคนเต็มเลยเออหลังทุ่มสองทุ่มไม่มีใครไปโทรแบบเออ ใครไปโทรก็เจอ เจอยังไงลุงเอ้าก็เจอเขามารอโทรศัพท์ไง เองเจอไหมล่ะ เจอครับเจอทั้งคู่เลยครับ และเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นนะครับ จะเห็นเป็นบางคืนบางคืนก็เห็นบางคืนก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยจนสองคนเนี้ยนะครับทำงานก็เก็บเงินก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ นะครับเพราะอยู่เนี้ยไม่ work แล้วเจอผีแบบนี้ประสาทจะเสียนะครับ ก็เลยได้ย้ายนะจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็ไปพักที่อพาร์ตเมนต์ใกล้บริษัทครับเพราะว่าเริ่มจะมีสตังค์แล้วครับเงินเดือนออกครับก็เลยได้ย้ายไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับ และนี่คือเรื่องราวในยุค เก้าสิบ นะครับเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนะครับกับการที่เขาไปเจอผีตรงนี้มาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขาเห็นชัดที่สุด และในคืนคืนนั้นที่เขามาเคาะประตู มันน่ากลัวที่สุดเลยนะ นะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่าเธออยู่ตรงนั้นครับ